สวัสดีครับ วันนี้พบกับอัญญาบอนสีใน EP ที่ 160 ลูกไม้ 35 บาท 3 กระถาง 100 บาท เราจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางครอบแก้ว แพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่ง EMS โดยไปรษณีย์ไทย ค่าจัดส่งเหมาเหมา กรณีโอน 50 บาท กรณีเก็บเงินปลายทาง 70 บาท กระถาง 4 นิ้ว กี่กระถางก็ได้ ในกรณีการจัดส่งเราเฉพาะกระถาง 4 นิ้วที่เป็นลูกไม้และไม้มีชื่อ ระยะเวลาในการจัดส่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช้เวลา 1-2 วัน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคเหนือใช้เวลา 2-3 วัน ส่วนภาคใต้ใช้เวลา 2-4 วัน เมื่อลูกค้าได้รับบอนสีแล้วนะครับ ให้ทำการแกะออกจากกล่องกระดาษ แต่อย่าเพิ่งแกะออกจากแก้วที่ครอบ ให้ทำการแกะออกจากแก้วที่ครอบหลัง 6 โมงเย็น และแช่น้ำไว้ครึ่งกระถางใกล้ๆบริเวณที่จะวางบอนสี และพักทิ้งไว้1 คืน ตอนเช้ามืดให้ลดระดับน้ำเหลือประมาณ 1 เซน จะเป็นตอนเช้าหรือตอนสายก็ได้ หากท่านวางพักไว้ในร่มจะต้องการจะย้ายบอนสีออกไปด้านนอกที่มีแสงแดด ควรย้ายในตอนเย็นเพื่อให้น้องเขาปรับตัวกับสภาพอากาศบริเวณนั้นก่อน เนื่องจากสภาพอากาศในตอนกลางคืน จะมีความชื้นค่อนข้างจะเยอะ น้องเขาจะได้ไม่เหี่ยวเฉาและสามารถปรับตัวเข้ากับพื้นที่ได้ ลูกไม้กระถางที่ 1 ลูกไม้กระถางที่ 2 ลูกไม้กระถางที่ 3 ลูกไม้กระถางที่ 4 ลูกไม้กระถางที่ 5 ลูกไม้คือไม้ที่เพาะจากเมล็ดยังไม่มีชื่อนะครับ ถ้าไม้มีชื่อจดทะเบียนเราก็จะแจ้งชื่อโดยทันที แต่ EP นี้คือ EP ลูกไม้ เป็นลูกไม้ที่เพาะจากเมล็ดบอนสีที่ได้ทำการผสมเองโดยทางสวนเราครับ กระถางที่ 5 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 6 ครับ ลูกไม้ไซส์ขนาดนี้นะครับ รากยังเดินไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ทะลุก้นกระถางแล้ว เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นนะครับ แต่ก็ยังเป็นรุ่นที่พร้อมที่จะย้ายบ้าน อัพไซส์กระถางนะครับ น้องเขาจะได้ไม่โทรมมาก กระถางนี้กระถางที่ 6 ครับ ลูกไม้กระถางที่7ครับช่วงนี้อุณหภูมิไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ สำหรับใครที่ กางสแลนไว้2ชั้นในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาช่วงนี้ควร เอาสแลนออกเพื่อให้น้องบอนสีของเรานะครับ ได้มีความสวยงามเนื่องจากโดนแดดค่อนข้างจะเยอะนะ แนะ สำหรับใครที่ทำสแลน2ชั้นนะครับแนะนำให้ออกเหลือชั้นเดียวได้แล้วช่วงนี้อุณหภูมิไม่ค่อยสูงนะครับเพราะเข้าหน้าฝนมาแล้วนะครับ ลูกไม้กระถางที่8ครับ ความกอแน่นๆนะครับ ตัวนี้เราลองตั้งวางห่างกันนะครับกระถางวางห่างกัน น้องก็จะกางใบออกแบบนี้นะครับ แต่ถ้าวางกระถางชิดกัน น้องเขาก็จะใบหุบเข้าไปอีกนะ กระถางนี้กระถางที่8ครับ ลูกไม้กระถางที่9ครับ สาเหตุที่เราวางห่างกันเนื่องจากว่าเราแยก คัดต้นโตออกมาขายนะครับต้นเล็กที่ ยังฟอร์มไม่สวยก็ยังถูกวางไว้ในแปลงก่อน ก็จะ ทำการขยายกระถางออก ซึ่งปกติแล้วเราจะทำการ ชิดกระถางเพื่อนำลูกไม้ชุดรุ่นใหม่ลงไปวาง รอบนี้เราไม่ ทำเช่นนั้นเรารอก่อนนะครับ หมายถึงฟูได้แบบนี้กระถางที่9ครับ ลูกไม้กระถางที่10ครับ ใครชอบสีหวานสีเข้มนะครับ ลองเลือกดูนะครับว่าใครชอบแบบไหนยังไง พ่อค้าก็จะ หมุนให้ดูโดยรอบๆนะครับ ลูกไม้เป็นไม้ที่ สีสันไม่เหมือนใครนะครับไม่เหมือนชื่อ ไม่เหมือนไม้มีชื่อที่จะต้องมีสีสัน และมีหน้าไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาถ้าหน้าไม้ไม่เหมือนไม่ใกล้เคียงก็จะถือว่า ไม้ไม่สวยครับแต่สำหรับหน้าลูกไม้แล้วนะครับ สีสันขึ้นอยู่กับท่านชอบนะครับท่านชอบแบบไหนสีสันแบบไหน ก็เลือกได้เลยนะครับ ลูกไม้กระถางที่11ครับ ใครชอบเลขไหนนะครับ จดหมายเลขไว้แล้วก็อย่าลืม EP นะครับที่อยู่ด้านบน ขวามือนะครับ EP ที่160หากท่านแจ้ง EP ผิด เราก็จะหยิบบอนสีให้ท่านผิดต้นนะครับ เพราะว่าแต่ละ EP ก็มีหมายเลข1ถึง72เช่นกัน รบกวนดู EP แล้วก็แจ้งลูกค้าแจ้งพ่อค้า ครับพ่อค้าจะได้จัดต้นไม้ให้ตรงทุกต้นนะครับเนื่องจากว่าเรายกกระถางนี้แล้วเราปักป้ายไว้ หมายเลขนี้นะครับหมายเลข11 EP ที่160ก็จะอยู่แปลงของใครแปลงมันนะครับ จะอยู่ตู้ใครตู้มัน ก็จะแยกกันไม่ปนกัน เวลาที่ลูกค้าสั่งมาว่า EP ไหนหมายเลขอะไรนะครับ เราก็จะได้ไปหยิบมาแต่ละต้นตามที่ลูกค้าต้องการ รับรองไม่ผิดต้นแน่นอน ยกเว้นในกรณีที่พ่อค้าทำร่วงหรือหล่นหลุดมือครับ ใบเขาก็จะหายพ่อค้าก็จะแจ้งหาต้นใหม่ ให้ลูกค้าเลือกนะครับ กระถางนี้กระถางที่11ครับ ลูกไม้กระถางที่12ครับ ใครชอบแบบไหนนะครับ สีสันแบบไหนลองเลือกดูนะครับ เนื่องจากไม้ ลูกไม้เป็นไม้ไม่มีชื่อและก็ไม่มีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน เพราะเขาเพิ่งโตขึ้นมานะครับ ต้องไปลุ้นนะครับ ว่าจะสีสันที่ออกมาเพียงนิดหน่อยในบางใบนะครับ อนาคตเจ็ดสีจะเป็นยังไงครับ บางท่านเคยลุ้นไปแล้วนะครับ สีสันสวยงาม ก็อยากลุ้นอีกนะครับ กระถางที่12ครับ ลูกไม้กระถางที่13ครับ ลูกไม้กระถางที่14ครับ ท่านไหนที่ต้องการสั่งบอนสีนะครับ เตรียมปากกามาจดนะครับ EP นี้ EP ที่160นะครับจดกระถางที่ท่านชอบนะครับ แล้วค่อยโทรมาแจ้งพ่อค้าที่ 0876115169 ครับเป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร กระถางที่14ครับ ลูกไม้กระถางที่15ครับ มีความด่างเปรอะแบบนี้นะครับ สีเขียวเข้มและเขียวอ่อนมีจุดสีแดง กระถางที่15ครับ ลูกไม้กระถางที่16ครับ มีชมพูและเขียว สีขาวสีขาวจุดแดง ล้นกระถางแบบนี้นะครับ กระถางที่16ครับ ลูกไม้กระถางที่17ครับ สีขาวกระดูกเขียวนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ สีชมพูนะครับ จุดขาวๆสีชมพูจุดขาวๆนะครับ กระถางที่17ครับ ลูกไม้กระถางที่18ครับ ลูกไม้กระถางที่19นะครับ ลูกไม้กระถางที่20ครับ มีสีชมพูซ่อนอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ กระถางที่20ช่วงนี้พ่อค้าก็จะทำการอัดคลิปในช่วงเย็นนะครับ ช่วงกลางคืน เนื่องจากว่าช่วงกลางวันมีธุระไปหลายอย่างนะครับ กระถางที่20ครับ ลูกไม้กระถางที่21ครับ ด่างป้ายแต่ละใบลักษณะแบบนี้นะครับพ่อค้าก็จะอัดคลิปไว้ตอนกลางคืนนะครับ ตอนเช้าก็จะ เอาขึ้น YouTube ให้ท่านได้เลือกนะครับ ให้ลูกค้าได้เลือก กระถางที่ 21 ลูกไม้กระถางที่ 22 ครับ หลังจากทำการอัดคลิปเรียบร้อยแล้วพ่อค้าก็จะทำการผสมบอนสีนะครับ แต่ถ้าวันไหนอัดคลิปดึกก็จะผสมบอนสีก่อน มาอัดคลิปนะครับ เนื่องจากว่าบอนสีต้องผสม ช่วงเย็นนะครับ ประมาณทุ่มหนึ่งถึง2 ทุ่ม แต่เกสรของบอนสีจะบานเต็มที่ประมาณ2 ทุ่มนะครับ ขึ้นอยู่กับช่วงเวลา ถ้าหน้าหนาวก็จะบานดึกหน่อย กระถางนี้กระถางที่ 22 ครับ กระถางที่ 23 ครับ ลูกไม้บอนสีชุดนี้ของเราครับ ใบใหญ่ใบสมบูรณ์ครับ เนื่องจากว่าเรามีการปรับปรุงเรื่องดินอยู่เรื่อยๆนะครับ รวมถึง ปรับปรุงเรื่อง อุณหภูมิในตู้นะครับ เราควรเปิดไว้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ ทดลองเปิดดูเรื่อยๆนะครับ ว่าจะต้องแง้มไว้ประมาณกี่เซนในช่วงวันที่อากาศร้อนครับ วันที่มีแดดแต่เช้า กับวันที่ ไม่มีแดดนะครับ ก็ อาศัยแอปนะครับ แอปจากโทรศัพท์เรานะครับ ว่าพยากรณ์อากาศว่าวันนี้อุณหภูมิจะ สูง หรือไม่สูงนะครับ ก็ลองดู เราดูจากแอปแล้วเราก็ไปเปิดตู้ไว้เลยนะครับ กระถางที่ 23 ครับ กระถางนี้กระถางที่ 24 ครับ เราทดลองทำการ ตั้งบอนสีตั้งกระถางบอนสีห่างกันนะครับ น้องเขาก็จะแผ่ใบออกแบบนี้เลยนะครับ กระถางที่ 24 ครับ แผ่ออกกว้างมาก ลูกไม้กระถางที่ 25 ครับ สีสันของแต่ละต้นนะครับ ขึ้นอยู่กับพ่อกับแม่ ซึ่ง แต่ละพ่อแม่พันธุ์นะครับ แต่ละฝักก็จะไม่เหมือนกัน กระถางที่ 25 ครับ กระถางที่ 26 ครับ การผสมบอนสีนะครับ มีหลักคร่าวๆว่าพ่อให้สีแม่ให้รูปทรง สำหรับต้นแม่ที่เป็นต้นอุ้มฝักนะครับเขาก็จะไป เป็นตัวที่ให้รูปทรงของลูกไม้บอนสีนะครับ ส่วนเกสรตัวผู้ก็จะ เกสรตัวผู้ที่เก็บมาผสมก็จะเป็นตัวให้สี กระถางนี้กระถางที่ 26 กระถางที่ 27 ครับ แต่สำหรับการที่อัญญาบอนสีทดลองแล้วนะครับ 50% นะครับ เป็นเหมือนทฤษฎีนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของบอนสีนะครับ บอนสีบางต้นเอาเกสรตัวผู้ไปผสมอะไร ก็คล้ายกับต้นพ่อมากที่สุดนะครับ แต่บางต้นเอาอะไรมาผสมก็จะเหมือนแม่เหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของบอนสีด้วยครับ กระถางที่ 27 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 28 ครับ ถ้าเป็นไม้ด่างไม้ป้ายนะครับ ถ้ายึดทฤษฎีที่ว่าพ่อให้สี แม่ให้รูปทรงนะครับ แม่อุ้มฝักเป็นไม้ด่าง ลูกก็ยังมีไม้ด่างออกมาเกิน 50% นะครับ ก็ ทดลองดูนะครับ ใครอยากรู้ลองทดลองดู พ่อค้าก็ทดลองไปเรื่อยๆเช่นกันนะครับ กระถางนี้กระถางที่ 28 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 29 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 30 ครับ เขาก็จะเริ่มทิ้งใบล่างนะครับ เขาก็จะยืดตัวสูงขึ้นไปนะครับ ใบล่างแบบนี้เขาก็จะทิ้งออกไปนะครับ สังเกตได้ว่าครับ ใบของบอนสีจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ใบบอนสีนะครับ เล็กลงแสดงว่า มีความผิดปกติ ยกเว้นกรณีที่ ใบเล็กลงเนื่องจาก เขาจะมีดอกออกมานะครับ กระถางนี้กระถางที่ 30 ลูกไม้กระถางที่ 31 ครับ มีใบคล้ายๆฮกหลงครับ แต่ยังไม่กัดสีเนื่องจากว่า ไม้ตระกูล ประเภทนี้นะครับ จะกัดสีตอนที่มีใบประมาณสัก มากกว่า 5 ใบนะครับ ยกเว้นกรณีที่เกิดมาจากหัวแล้วหัวใหญ่ แต่ถ้าเกิดมาจากหน่อก็จะเขียวเช่นกันนะครับ กระถางนี้กระถางที่ 31 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 32 ครับ ใบกลมใบยาวใบไผ่นะครับ เราก็ทำได้นะครับ แต่ว่าใบไผ่นี้ไม่มีแม่พันธุ์นะครับ พอดีจำหน่ายหมดนะครับ ขายหมดก็ไม่มีแม่พันธุ์ไว้ผสมนะครับ จึงไม่มีใบไผ่ออกมาจำหน่ายในช่วงนี้ กระถางนี้กระถางที่ 32 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 33 ครับ ชอบความด่างความป้ายแบบไหนครับ ชอบจุดเล็กจุดใหญ่นะครับ กัดสีเข้มไม่เข้ม ก็ลองเลือกดู EP ที่ 160 กระถางที่ 33 ครับ กระถางที่ 34 ครับ ใครสนใจโทรมาที่ 0876115169 อย่าลืมบอก EP กับพ่อค้าด้วยนะครับ EP นี้ EP ที่ 160 จด กระถางสำรองไว้ด้วยนะครับ กรณีที่โทรมาแล้ว บางทีท่านอาจจะโทรช้ากว่าลูกค้าท่านอื่นนะครับ ใจตรงกันชอบ ต้นเดียวกัน ให้จดเผื่อมาด้วยจะได้ไม่ต้องกลับไปดูซ้ำอีกรอบนะครับ ถ้าท่านจดเผื่อไว้แล้วยังไงไม่ได้ทุกต้น ก็ยังดีที่ท่านไม่ต้องกลับไปดูอีกนะครับ กระถางที่ 34 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 35 ครับ ให้ได้ดูเข้มๆแบบนี้ สีสันวันนี้นะครับ ใกล้เคียงกับ สีจริงมากที่สุดนะครับ เนื่องจากพ่อค้าจัดไฟใหม่นะครับ เนื่องจากว่าต้องไลฟ์กลางคืน เนื่องจากว่าต้องอัดคลิปในช่วงกลางคืนตลอดนะครับ พ่อค้าจึงทำการ ปรับไฟใหม่นะครับ กระถางที่ 35 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 36 ครับ ลูกไม้กระถางที่37ครับ ลูกไม้กระถางที่38ครับ ลูกไม้กระถางที่39ลูกไม้กระถางที่40ครับ สำหรับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ หากท่านตั้งบอนสีไว้ในร่ม ใต้ร่มไม้นะครับ ต้นไม้ช่วงนี้ก็จะงอกงามดีนะครับ แนะนำให้ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ที่ให้ร่มเงาด้วยนะครับ ให้น้องเขาโปร่ง มีแสงลงมาได้บ้างนะครับ อย่าปล่อยให้ทึบจนเกินไปน้องบอนสีเขาจะสุขภาพไม่ดีนะครับ กระถางที่40ครับ ลูกไม้กระถางที่41ครับ การตกแต่งพุ่มไม้ในช่วงหน้าฝนนะครับ จะช่วยให้ ต้นไม้ที่วางอยู่ใต้ ต้นไม้ใหญ่อีกทีนึงนะครับ เขาจะได้ มีสุขภาพแข็งแรงเพราะเชื้อโรคเชื้อรานะครับ จะได้ไม่เข้าทำลาย กระถางที่41ครับ ลูกไม้กระถางที่42ครับ นอกจากบอนสีชอบแสงแล้วนะครับ แสงแดดยังช่วยทำลายเชื้อรานะครับ ที่อยู่กับพื้นดิน หรืออยู่บริเวณโคนต้นไม้ไม่ให้เชื้อรานะครับ เข้าทำลายต้นไม้ของเราได้นะครับ กระถางที่42ครับ ลูกไม้กระถางที่43ครับ หากต้นบอนสีไม่ได้รับแสงแดดนะครับ เป็นเวลานานเขาก็จะยืด เพื่อหาแสงและก็ใบจะเล็กลง กระถางที่43ครับ กระถางที่44ครับ เมื่อใบของบอนสีเล็กลงปรุงอาหารได้น้อยลง ใบใหม่ที่งอกขึ้นมาก็จะน้อยตามไปด้วย เนื่องจากน้องเขาต้อง ปรับตัวให้เข้ากับสภาวะอากาศนะครับ เนื่องจากไม่มีแสงให้ปรุงอาหารมากนัก เขาจึงงอกใบออกมาแค่นิดเดียว กระถางที่44ครับ กระถางที่45ครับ สำหรับใครที่เลี้ยงบอนสีนะครับสแลนที่มีความเหมาะสม ใช้ได้ทั้งปีก็สแลน 70% แต่ใครอยากให้บอนสีในช่วงหน้าฝนและหน้าหนาวครับได้แสงเยอะๆ ก็ใช้สแลน 50% และ กางสแลน 50% เพิ่มอีก1ชั้นในช่วงฤดูร้อน กระถางที่45ครับ กระถางที่46สำหรับการกางสแลน 50% ครับมีผลเสียค่อนข้างเยอะ ในกรณีที่วันไหนร้อนนะครับตู้เราก็จะมีความร้อนเยอะตามไปด้วยทำให้บอนสีไม่สวย หากเราลืมเปิดตู้ทิ้งไว้ก็มีโอกาสถึงขั้นเป็น บอนนึ่งได้เลยนะครับไม่ เนื่องจากความร้อนในตู้สูงเขาก็จะ ทำให้ใบของบอนสีไหม้ครับกระถางที่46ครับ กระถางที่47ครับ ความด่างความป้ายของแต่ละใบจะไม่เหมือนกันนะครับ และจะแตกต่างกันออกไปเรื่อยๆ เนื่องจากว่า พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มีจำนวนเยอะขึ้น มีหลากหลายสายพันธุ์ขึ้น ความแตกต่างของลูกไม้ที่เกิดขึ้นก็จะเยอะตามไปด้วยเช่นกัน กระถางนี้กระถางที่ 47 ครับ กระถางที่ 48 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 49 นอกจากความสวยที่เกิดจาก แสงนะครับ ดินก็มีส่วนสำคัญเช่นกันนะครับ กระถางนี้กระถางที่ 49 ครับ กระถางที่ 50 ลูกไม้กระถางที่ 50 ดินที่ใช้ปลูกควรเป็นดินที่ มีการหมักจาก เศษวัชพืชหรือ ใบก้ามปูนะครับ แต่แนะนำนะครับให้ใช้ใบก้ามปูเนื่องจากว่า มี ไนโตรเจนค่อนข้างสูงนะครับ นอกจากไนโตรเจนที่ บอนสีต้องการแล้วเราจะสามารถเติมปุ๋ยคอก ลงไปได้นิดหน่อยนะครับ แนะนำไม่ให้ใส่เยอะ เดี๋ยวเขาจะมีสีเขียวเยอะกว่าสีอื่นนะครับ จะเป็นไม้ไม่กัดสีก็จะเป็นไม้โทนสีเขียว นอกจากใบก้ามปูแล้วก็จะมีใบมะขามนะครับ จะทำให้เขากัดสีสวย กระถางนี้กระถางที่ 50 ครับ กระถางที่ 51 ครับ ใบมะขามและใบก้ามปูนะครับ ก็ มีฤดูที่เขาร่วงหล่นคือฤดูหนาว มะขามฝักแก่ในช่วงฤดูหนาวใบเขาก็จะร่วงหล่นมองเห็นฝักได้ง่าย สามารถเก็บฝักได้ง่าย เป็นธรรมชาติของต้นไม้นะครับ หน้าหนาว ความชื้นในอากาศน้อย และใบของเขาก็แก่จัดเนื่องจากว่าเขางอกมาในช่วงฤดูฝน เขาก็ทำการผลัดใบ ในช่วงหน้าหนาว กระถางนี้กระถางที่ 51 ครับ กระถางนี้กระถางที่ 52 ครับ ในช่วงหน้าหนาวเหมาะสำหรับการเปลี่ยนดินให้บอนสีนะครับ เนื่องจากหน้าหนาวบอนยุบตัว เราก็ทำการ ไม่ต้องดูแลอะไรมาก เราก็มีเวลาไปทำการหาใบก้ามปูนะครับ มาเก็บไว้ หลังจากที่เขาพักหัวได้สัก 2-3 อาทิตย์น่าจะหมด หนาวแล้วหรือว่าจะต้องรอถึง 2 เดือนขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ ถ้าหมดหนาวแล้วก็ทำการ รื้อหัวออกมาเปลี่ยนดิน เพื่อให้น้องเขางอกออกมาใหม่ได้อย่างสวยงาม และก็จะแตกออกมาเป็นกอ กระถางนี้กระถางที่ 52 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 53 ครับ เขาจะมีสีสันแต่ละต้นไม่เหมือนกัน ลองเลือกดูนะครับว่าท่านชอบแบบไหนยังไงนะครับ การกัดสี จะกัดออกจากด้านนอกหรือด้านในหรือกัดเป็นครึ่งๆนะครับหรือจะเป็น ด่างเหมือนลายปลาคาร์ฟกระถางที่53ครับ กระถางที่54ครับ ลูกไม้บอนสีชุดนี้นะครับ ทุกๆชุดที่ทางอัญญาขาย ที่ทางอัญญาจำหน่ายนะครับ สามารถนำไปเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องใส่ในตู้ เพราะทางอัญญาบอนสีได้ทำการปรับสภาพน้องไว้แล้ว ก็คือทำการเปิดตู้ไว้ ก่อนทำการจำหน่าย กระถางที่54ครับ ลูกไม้กระถางที่55ครับ เมื่อท่านได้รับลูกไม้บอนสีครับ ให้ท่านทำการแกะกล่องกระดาษนำลูกไม้ที่ทำการครอบแก้วไปนะครับ ที่ทางอัญญาบอนสีครอบแก้วส่งไปให้ ออกมาได้รับแสงก่อนอย่าเพิ่งแกะแก้วที่ครอบออก กระถางที่56ครับ เมื่อทำการแกะออกจากกล่องเรียบร้อยแล้วตั้งพักไว้ก่อนนะครับ เมื่อหลังเวลา6 โมงเย็นนะครับ ตอนเย็นๆอากาศไม่ร้อน ค่อยแกะแก้วที่ครอบออก นะครับ แล้วก็ทำการแช่น้ำในกระถาง แช่น้ำ แล้วนำลงแช่น้ำนะครับครึ่งกระถางไว้เป็นเวลา1 คืน หลังจากนั้นตอนเช้าให้เทน้ำออกเหลือประมาณ1 เซนนะครับลดระดับน้ำเหลือประมาณ1 เซน วางในพื้นที่ที่ท่านต้องการ หากท่านวางแล้ว พื้นที่ไม่เหมาะสมนะครับ อย่าเพิ่งย้ายน้องเข้าไปโดนแดด ในกรณีที่ต้องการย้ายน้องออกไปในพื้นที่ที่แสงมากกว่านะครับ ให้ย้ายน้องตอนเย็นนะครับ น้องก็จะได้มีเวลาปรับตัวในตอนกลางคืนและเช้าๆมาเขาก็ค่อยๆปรับตัวกับแสง ตอนกลางวันนะครับ ถ้าย้ายจากพื้นที่แสงเยอะเข้าในร่มสามารถย้ายได้เลยนะครับ เพราะถ้าน้องทนแสงแดดไม่ได้เขาจะเหี่ยวเฉาณตอนนั้นเลย ให้รีบย้ายเข้าร่มได้เลยนะครับ แต่ถ้าย้ายออกไปบริเวณที่มีแดด ให้ย้ายตอนเย็น กระถางที่56ครับ ลูกไม้กระถางที่57ครับ ลูกไม้กระถางที่58ครับ ลูกไม้กระถางที่59ครับ ลูกไม้กระถางที่60ครับ ลูกไม้กระถางที่ 61 ครับ สีเขียวนะครับ จะโตเร็วกว่าสีอื่นนะครับ สีเขียว ก็จะโตค่อนข้างเร็ว ถ้ามีสีนะครับเขาก็จะอยู่ข้างล่างกันนี้ กระถางที่ 61 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 62 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 63 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 64 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 65 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 66 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 67 ครับ ความด่างความป้ายก็มีนะครับ แต่เป็นสีเขียวเหลืองนะครับ กระถางที่ 68 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 69 ครับ เหมือนกันนะเหมือนเดิมนะครับ สีเขียวจะโตเร็ว สีแดงจะโตช้า แต่สีเขียวเหี่ยวเร็วนะสีแดงจะเหี่ยวช้ากว่านะครับ ในกรณีเราย้ายตู้ กระถางที่ 69 ครับ กระถางที่ 70 ครับ กระถางที่ 71 ครับ กระถางสุดท้ายกระถางที่ 72 ครับ บอนสีที่แข็งแรงนะครับบอนสีที่เขาตั้งตัวอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ต้องมีไม้ค้ำนะครับ หรือปลูกมาแล้วไม่ได้ย้ายกระถาง ไม่ได้ทำการล้างรากย้ายกระถางนะครับเขาก็จะมีการเจริญเติบโตทางราก อย่างต่อเนื่องทำให้สุขภาพเขาแข็งแรง ไม่เหี่ยวไม่เฉาไม่ต้องใช้ไม้ค้ำกระถางนี้กระถางที่ 72 สำหรับวันนี้อัญญาบอนสี สวัสดีครับ